สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่จ๊ะก็พามามูที่อยุธยาค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะคะ ที่แม่จ๊ะอยากจะนำเสนอเลยค่ะ ปราสาทนครหลวงที่อยุธยาค่ะ เดี๋ยวแม่จ๊ะจะพาเข้าไปไหว้สักการะบูชาพระจันทร์ลอยนะคะ เป็นจุดแรกเลยค่ะ ศิลาจันทร์ลอยนะคะ รูปลักษณะนะคะก็คือเป็นหินนะคะ แล้วก็มีรูปนะคะ เป็นวงกลมใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาตามรอยนะคะ แม่หมอศรีวลีค่ะ และคลิปนี้นะคะ แม่จ๊ะก็ไปดูข้อมูลนะคะ จากกูรูเอมมี่ค่ะ เขาได้บอกเอาไว้นะคะว่าศิลาอันนี้นะคะ สมัยก่อนนะคะ พระฤาษีนะคะ ได้สร้างนะคะอยู่หลายอันเลยค่ะ ที่เป็นศิลาจันทร์ลอยค่ะ สมัยก่อนนะคะ มีโรคระบาดค่ะ แล้วก็ได้มีการผสมตัวยานะคะ ลงไปในศิลานี้ด้วยนำไปลอยลงในแม่น้ำนะคะ และศิลาอันนี้นะคะ ก็ได้ลอยมาอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะ ชาวบ้านก็เลยนำกันขึ้นมาค่ะ แล้วก็นำมาบูชานะคะ เป็นศิลาที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ ส่วนคนที่มาขอพรนะคะ ก็จะขอพรในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ให้มาจับศิลานี้นะคะ แล้วก็ยังให้คุณนะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ ในเรื่องของการงานด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่จ๊ะจะพาไปกราบไหว้นะคะ เราจะไปจุดธูปนะคะ แล้วก็มาไหว้สวดมนต์ขอพรนะคะ ด้านหน้าจะมีคำขอพรอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาจับหินแล้วก็ปิดทองกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาด้านหลังนะคะ เนื่องจากสถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะมีเหล่ากษัตริย์นะคะสมัยก่อนนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็อาจจะมีวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะคะก่อนที่จะขึ้นปราสาทเดี๋ยวเรามาขออนุญาตขึ้นไปกันก่อนนะคะเราก็ของ่ายๆเนี่ยค่ะคือขออนุญาตขึ้นไปเพื่อถ่ายรูปถ่ายคลิปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศนะคะพระพิฆเนศก็จะอยู่ด้านบนค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะจะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะแล้วก็ยังคงความสวยงามนะคะยังความเก่าแก่อยู่นะคะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระประธานกันก่อนนะคะพระประธานจะอยู่ชั้นแรกนะคะแต่อยู่ทางด้านหลังค่ะ จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ
ให้รวยภาพรวยเชื่อ
ตรงนี้นะคะก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ถวายนะคะ
ไม่มีอีกแล้วหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะโยมนะเหลืออีกประมาณ15 แผ่น รุ่นแรกนะที่เขาถูกหวย6 ล้านเมื่อวาน นะรางวัลที่
แล้วเราก็จะเอาสายสิญจน์ตรงนี้นะคะ คือแตะหน้าผากตัวเองเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ค่ะ และเพื่อให้สิ่งที่เราขอนะคะ สมหวังค่ะ
ครับตั้งใจขึ้นขอท่านนะครับ โชคทางเรานะครับ ตั้งใจขอท่าน นะกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภลงกระเป๋าตังเรา นึกอยากจะได้อะไรนะขอ
สำหรับนะคุณโยมที่ได้เดินทางมาสู่ มังสวิรัติ นะ มังสวิรัติตรงนี้เนี่ยเนื้อสัตว์ท่านก็ไม่ฉันท่านฉันมื้อเดียวมื้อ10 โมงเท่านั้นโยมหลังจากนั้นท่านไม่เอาแล้ว
เลขอะไร
เช้าท่านก็ฉันน้ำเปล่าแก้วเดียวเท่านั้นหรือน้ำเต้าหู้ นะแต่พระทุกท่านนะญาติโยมที่จะเจิมหน้าผากจะเจิมมือก็ได้รับพระพิฆเนศนะใครร่วมบุญสอง ขอบคุณมากเลยโยม
ส่วนด้านข้างนะคะของพระพิฆเนศที่เราไปขอพรเมื่อกี้นะคะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ เหลือ6 แผ่นสุดท้ายนะโยมนะ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพระสังกัจจายค่ะ
6 แผ่นสุดท้ายแล้วก็ได้ลานอีก1 ลัง
เดี๋ยวเราจะมาขอพรตรงนี้นะคะ พระสังกัจจายที่นี่ค่ะก็จะขอเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเดี๋ยวเราจะ
นั่นก็ภาษาสถานตรามหาตรา ราชาเทวีมัติระขังทิตังวนังโยมว่า
ไปนวดขาพระสังกัจจายกันค่ะ
เหลือ 5 แผ่นสุดท้ายโยม
ส่วนถ้าจะขอโชคขอลาภนะคะก็ให้จุดธูปค่ะ
5 แผ่น 4 แผ่น 3 แผ่น
3 ดอกแล้วก็
นะโยมนะ
บอกกล่าวนะคะพระสังกัจจายได้เลยค่ะ
โอมเร็วๆมาเร็วๆพุทธเร็วๆมอบ
เราขอพรกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาบีบนวดนะคะ เพื่อให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เมื่อวานวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ มีคนถูกหวยรางวัลที่ 1 จากที่นี่ไปด้วยนะคะ ใช่ยังไงแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้แม่จ๊ะด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 กันทุกคนจ้า บ๊ายบาย